Hey new out Robux Mart.
To Mamie.
Koha.
You can't hang to a siwa. Two core Japan Robux.
Heyud, me Kong D.
Siamrshop ร้านเติม Robux ราคาสบายกระเป๋า มีทั้งระบบกลุ่มและ ไอ ดี Pass ตั้งแต่ rate ห้าถึง rate เจ็ด และยังเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ
O Yila Robux Mod Tum Ni D.
LawaBux ร้านเติม Robux ราคามิตรภาพ มีทั้งแฟนเพจ Facebook แล้วก็เว็บไซต์
Yak Hob, Tamai Yak Farm, Tong Chai V Lub. High Level Farm, Ran Rub Farm Blocks Fruit. Rakatuk, Link Tai Lang Clip.
โจวัสครับกับสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนเลยนะครับ สำหรับในวันนี้ฮะเราอยู่กันในรายการMIUMAอีกเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมสำหรับในวันนี้ฮะ เราอยู่กันใน map ที่ มีชื่อว่า PirateFruit ครับ map นี้นะฮะผมเคย cast ลงช่องไปแล้วก็คือคลิปนั้นนะฮะที่ตอนนั้นเนี่ย map นี้น่าสนใจก็เพราะว่ามันเป็น map แบบเขาบอกว่ามันเอาไป test สำหรับผลโซออนนะครับคุณผู้ชม แล้วมันก็มีเกียร์สี่ Nightmare นะฮะซึ่งแม่งน่าสนใจมาก แล้วตอนนี้ครับเขาบอกว่ามีการอัปเดตเข้าใหม่นะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามีอัปเดตอะไรมาบ้าง แต่เขาเขียนไว้ที่หน้าเกมครับ มีผลพระ ผลไฟ ผลแสง ฮะที่เขาอัปเดตมา มีเกาะใหม่ครับ แล้วก็มีโมเดลเบลแมนใหม่ แสดงว่าเขา rework เกียร์สี่ใหม่เหรอ โห แล้วก็ตอนนี้ฮะ ยอดผู้เข้าชมเกมมีถึง หนึ่งหมื่น ครั้งแล้วครับผมคุณผู้ชม ไม่ดิ ตอนนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ครั้งแล้วฮะ คุณผู้ชมครับ แม่งโคตรเร็วเลย โอเค โอเค เราจะลองไปเล่นกันดูนะฮะ เผื่อแบบมีอะไรเจ๋งๆเพิ่มมาอีกนะครับคุณผู้ชมครับ เอาจริงผมก็ติดตามแบบนี้นะฮะผมอยากให้เขาทำแบบผลโซออนมาเยอะๆคุณผู้ชมแบบทำผลโซออนทุกผลที่มีในเรื่องเลยอะผมชอบผลโซออนมากครับผลสายโซออนอะแบบแปลงร่างเป็นสัตว์ได้อะ นี่มันตัวอะไรอะคุณผู้ชม ดูดิ ว่ามันตัวอะไรวะเนี่ยลงน้ำไปดูได้ไหม <laughs> เฮ้ยโอ้โหเอ้าโอ้มันมาตีผมด้วยครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวมันตีผมด้วยอะ ไอแมวบ้านี่ เดี๋ยว มึงเป็นตัวอะไรของมึงวะเนี่ยมึงไล่ตีกูเนี่ย ตัวอะไรวะคุณผู้ชมครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะคุณผู้ชมแม่งตัวเหี้ยวะเนี่ย มึงมาไล่ตีกูทำไมเนี่ยแมวบ้าไปไกลเลย โอ้ยหนีก่อนฮะแม่งอย่างกับแมวปีศาจแม่งโคตรหลอนอ่ะ มันอยู่ในน้ำด้วยเว้ยคุณผู้ชม แล้วแม่งก็แบบถ้าลงไปใกล้มันมันจะฟาดเราเว้ยมันจะฟาดเราจะได้สงสารเลยฮะโอเคผลอะไรอันนี้ผลยาง ผลยาง อันนี้เคยน่าจะเคยรีวิวนะ ไม่น่ามีเปลี่ยนแปลงมั้งอันนี้ก็ไม่น่ามีอันนี้ผลใหม่นะผลไฟเปล่าอันนี้ มาลองลองกินดู โอเคครับไฟจริงด้วยครับคุณผู้ชมครับ skill Z ไฟ pistol ผมไม่ค่อยชอบผลสายโลเกียแล้วตอนนี้รู้สึกเบื่อเบื่อผลสายโลเกีย แต่ถ้าเป็นผลสายโซออนจะชอบมาก ผมอาจจะไม่ได้รีวิวพวกผลไฟเยอะนะฮะ อืมผมว่าเกมนี้เขาทำสายโซออนสวยมากกว่านะคุณผู้ชม อันนี้มันดูแบบอืมยังไงไม่รู้อะ มันแบบธรรมดามากเลยสำหรับผลไฟผมชอบผลสายโซออนของเกมนี้มากกว่านะฮะเขาทำมาเท่ดี พอสมควรเลยแหละเท่มาก อันนี้น่าจะผลพระหรือเปล่าวะหรือผลแสงวะคุณผู้ชม เอ๊ะ ผมว่าอันนี้จะผลแสงนะฮะ <laughs> ลองกินผลแสงก่อนละกัน เดี๋ยวพวกผลสายโซออนเราไปรีวิวทีเดียวที่หลังนะครับ ไลวิสทัลผมว่าน่าจะ skill คล้ายๆกันกับทุก map เนาะอ่ะเดี๋ยวเมื่อกี้เหมือนผมเห็นกระสุนมันตกลงนะฮะคุณผู้ชมฮะ พิวก็จะยิงกระสุนแสงปกตินะครับ พิวพิว เดี๋ยวนะฮะคุณผู้ชมทำไมกระสุนมันตกลงอย่างนั้นวะ เนี่ย คุณผู้ชมเห็นเหมือนผมหรือเปล่าครับเดี๋ยวผมจะยิงให้ดูใหม่ ฟิว สงสัยกระสุนจะแรงหมดครับตกลงพื้นเลย skill C light teleport ชึบ no มันไม่ teleport แต่มันปล่อยอะไรมาก็ไม่รู้ฮะมันไม่ teleport ให้ผมด้วยเนี่ย โอเค เดี๋ยวทำไม skill มันร่วงลงพื้นอย่างนั้นนะครับคุณผู้ชมครับ มันเกิดอะไรขึ้นวะ What happened I don't know what happened อันนี้ skill บินโอ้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 บินเร็วจัดเลย โอ้ควบคุมทิศทางไม่ได้ด้วยตกน้ำตายแน่ โห มาอย่างเร็วเกือบเลยก็ โอเคผลต่อไปฮะ น่าจะผลพระนะครับอันนี้ เออจื๊บแดกเข้าไป ใช่อันนี้ผลพระจริงเลยครับ skill Z เลยฮิตโต pistol เฮ้ยเดี๋ยวนะ ในเรื่องนี้มี skill แบบนี้ด้วยเหรอวะ มันมี skill แบบนี้ในเรื่องด้วยเหรอวะคุณผู้ชม skill C What skill แบบนี้มีในเรื่องด้วยเหรอวะเนี่ย ไม่น่ามีนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าไม่ใช่แล้วฮะผมว่าไม่ใช่แล้ว ผลพระ โอเคเอ้ยเอฟเฟกต์ตรงนี้เขาสวยจริงว่ะตรงออร่าแม่งเท่ดี โอเคก็พอเข้าใจว่าผลพระนะฮะแต่มึงมี skill แบบนี้ในเรื่องด้วยเหรอวะ ว้าวจุดต่อไปฮะ skill B อะไรอ่ะเป็นเครื่องหมายแบบงงๆแล้วก็เขียนว่า defense ให้ผมเดานะคุณผู้ชม skill สุดท้ายมันต้องเป็นการแปลงร่างแน่ๆเลยเพราะว่าผลพระมันต้องแปลงร่างได้สิวะ ใช่ไหม โอเคใช่ โอ้โห มึงพระหรือก้อนทองเดินได้วะเนี่ย แสบตาชิบหายเลย โอ้โห แสบตาจัดๆเลยครับคุณผู้ชม คือแล้วใครวะเนี่ยใครมาเดินเล่นในเซิร์ฟ มันไม่น่าจะใช่พระแล้วนะครับน่าจะเป็นก้อนทองเดินได้แล้วนะคุณผู้ชม ไม่มี skill ด้วยฮะโอ้โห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  คือบรรยายไม่ถูกเลยฮะ <laughs> แม่งเป็นแบบก้อนทองคำเลยคุณผู้ชมเป็นสสารทองคำเลยเว้ยโอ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 ้ยตกน้ำนี่ไงทีนี้มาสองก้อนแล้วแม่งมีอีกคนหนึ่งแปลงร่าง โหแม่งมากันสองก้อนเลยเว้ย น่ากลัวรู้สึกน่ากลัวอย่างนั้นไม่รู้ผมว่าแสงมันเยอะไปนะฮะคุณผู้ชมครับ คุณจะกลับร่างไงวะเนี่ยคุณต้องฆ่าตัวตาย อันนี้นะผล ยางเขาว่าทารี work นะครับเดี๋ยวลองลองดู skill Z เปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนฮะ skill X ไม่เปลี่ยนนะ แต่รู้สึกว่ามันดีขึ้นหรือเปล่ามันกดใช้ง่ายขึ้น เฮ้ย เจอแล้วคุณผู้ชมไอ้ Nightmare เขาออกไปแล้วเหรอ เอ้าทำไมเขาเอา Nightmare ออกไปวะ กลายเป็นเกียร์สามคองกันแทนนะฮะ <laughs> ตายเลยหมัดเดียวจอดเลย เป็นหมัดเกียร์สามแทนอ่ะทำไมเขาเอา Nightmare ออกไปแล้วอ่ะ Why ทำไมต้องเอา Nightmare ออกไปด้วยผมชอบ Nightmare ว่าถ้าทำแอนิเมชันสักหน่อยมันจะจ้าบมากเลยเว้ยคุณผู้ชม มันไม่มีแอนิเมชันเลยอ่ะเอ้ยเอาเมื่อกี้ผมกดผิดนะเนี่ย กลายเป็นเกียร์สี่เลยว่ะ เอ้ยแต่เกียร์สี่มี skill เพิ่มขึ้นมาครับคุณผู้ชมอย่าบอกว่าว่า skill C สามหมัดอะ ห้าหมัดหกหมัดเลยว่ะคุณผู้ชม อันนี้หนึ่งหมัด สองหมัด ประมาณหกหมัดฮะ แล้วก็ skill F ครับคุณผู้ชม เขาบอกว่าต้องกดสองครั้งอ่ะอ๋อ อ๋อ กด W ครับแล้วมันจะบินไปโอ้โหเราเราแม่งบินเร็วมากเลยเว้ยใช้ skill กลางอากาศได้ไหม ไอแมวโง่ ตายซะมึง โอ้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  หมัดออกมาซะเยอะแต่ต่อยไม่โดนสักหมัดเลยคุณผู้ชมฮะผมสู้กับไอแมวบ้านนี่ยังไงวะอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยผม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 จะตายครับคุณผู้ชมเฮ้ยเมื่อกี้แมวนี้มันตายหรือเปล่าวะเอ้าบินโอเคที่เขาว่าเกาะใหม่น่าจะเกาะนี้นะฮะที่เป็นเกาะใหม่ อ๋อคุมะย้ายมาอยู่เกาะนี้แล้วเว้ยคุณผู้ชม ผมว่าผมชอบเกียร์สี่อันเก่ามากกว่าฮะที่ขาเป็นแบบเก่าอะแบบหย่องๆอย่างนั้นอะเออผมว่าอย่างนั้นเท่กว่าเยอะเลยครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมคิดเหมือนผมไหม แต่ไม่เป็นไรฮะตอนนี้เกมมันแบบอยู่ในช่วงทดสอบนะ อันนี้เกาะนี้โหมีแต่พวกโมเดล นี่ฮะทำไม Nightmare อยู่ตรงนี้เนี่ยอย่าบอกนะว่า Nightmare เปลี่ยนเป็นบอสแล้วคุณผู้ชม ทำไมเขาเอาเกียร์สี่ Nightmare ออกไปเนี่ย มันมีเกียร์สี่อีกอันหนึ่งครับคุณผู้ชมที่แบบเป็นขาแบบหย่องๆอ่ะ ไอเมื่อคลิปที่แล้วอะฮะเกียร์สี่เมื่อคลิปที่แล้วอะผมชอบเกียร์สี่นั้นมากเลยเว้ย แต่เกียร์สี่อันนี้ก็ถือว่าแอนิเมชันดีนะไออันนี้เนี่ยไอ dummy ตรงนี้เนี่ยเออ <laughs> แล้วแล้วทำไมเกียร์สี่ของผมมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ย โอเคครับคุณผู้ชมเอาเป็นว่า ทำไมผมไม่รู้นะฮะว่าทำไมเขาเอาเกียร์เอ่อ Nightmare ออกไป ก็ เออว่าฮะตอนนี้ก็คือมีประมาณนี้นะ ผมนึกว่าจะมีผลสายโซออนใหม่นะฮะ คือมีมันก็มีใหม่แต่เป็นผลพระนะคุณผู้ชมผมนึกว่าจะแบบว่ามีผลแบบ แบบผลยังไงอะผลนกเออผลนกเหยี่ยวสายโซออนที่ผมชอบมาก แต่ไม่เป็นไรฮะเราก็รอติดตามในอัปเดตหน้าต่อไปนะครับคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชมครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเอาว่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคุณผู้ชม อืม ผลพิษก็ยังไม่เข้าเลยเนี่ย มีแค่โมเดลทิ้งไว้ เฮ้ยมีเสียงอะไรด้วยวะ โอเคฮะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมคุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะฮะจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนะครับคุณผู้ชมครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย